คลิปนี้นะครับผมใครดูอยู่บอกเลยว่าคุณโคตรคุ้มนะใครตามหารถราคาผ่อนถูกๆกันรถตู้คันนี้เลยนะผ่อนแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทแล้วทำไมถึงผ่อน 5,000 น่ะเหรอนี่มาดูสภาพกันเลยนี่เป็นตู้ economy ครับผมยังไม่ได้เจาะกระจกนะครับผมปูพื้นเรียบแล้วก็เอาแผ่นกั้นกลางให้เรียบร้อยนะครับผมเหมาะกับจะไปขนของหรือว่าจะไปแคมปิ้งจะใช้ในครอบครัวได้หมดนะใครที่ต้องการใช้ในครอบครัวต้องการเจาะกระจกเพิ่มไม่ใช่ปัญหาแจ้งได้เลยเดี๋ยวเจาะให้มีบริการเจาะกระจกให้นะครับผมถ้าใครต้องการติดตะแกรงติดให้ได้ไม่ใช่ปัญหาเหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าเอาไปนี่ใช้สารพัดประโยชน์เลยนะทางข้างหน้าเป็นเบาะหนังครับผมสีแดงนี่เปลี่ยนมาให้บอกเลยว่าโดดเด่นแน่นอนและเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าใครต้องการดูเป็นคันอื่นๆนะรถตู้ผมมีเยอะมากเรียงเป็นตับเลยนะใครสนใจก็เข้ามาดูได้เลยที่กฤษฎากู๊ดคาร์ครับผมมีคุยคุณเลือกมากกว่า 100 คันนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะหรือสงสัยอะไรเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวตอบให้ไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้ยังอยู่ไหมใช้อาชีพนี้ออกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตอบทุกปัญหานะสงสัยถามเข้ามานะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไอ้ฝนมาแล้วไป